สี่หนึ่งแปด มาแล้วนะครับ ก็ กำลังจะเข้าจอดสถานีเมืองพลนะ วันนี้ช้า สาม นาทีนะ สามสี่ นาทีนะ ก็ได้อัลสตอมนะฮะ สี่หนึ่งสองศูนย์ นะฮะ นึกว่าจะได้คุณปู่มานะฮะ เมื่อเช้า สี่หนึ่งห้า นะ ไม่นะครับ <laughs> ได้นะตอม สี่หนึ่งสองศูนย์ นะฮะ คันนี้เครื่องแคปฮะ สี่หนึ่งสองศูนย์ นะฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานี เมืองพล ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีจะได้เวลาขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ สี่ หนึ่ง แปด ต้นทางจากสถานีหนองคาย ปลายทางสถานีนครราชสีมา ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ สอง จะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมายขอบคุณค่ะ เพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้นไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับของมีค่าระหว่างการเดินทางหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นโปรดแจ้งตำรวจรถไฟหรือพนักงานรถไฟทันทีขอบคุณค่ะ